สวัสดีค่ะ เฟื่องฟ้า Channel นะคะ วันนี้ก็พามาชมต้นมะม่วงป่า กลางทุ่งนานะคะ มาชมดอกมะม่วงค่ะ ดอกออกเต็มต้นเลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ สีเขียวเหลืองอ่อน ทั้งต้นเลยนะคะ คงจะลูกดกมากเลยนะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายตอนที่ ติดลูกมาให้ดูนะคะ ว่าลูกจะเยอะขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดูใต้ต้นกันค่ะ โอ้ คงจะอายุนานมากเลยนะคะ กิ่งก้านออกเต็มเลยค่ะ โอ้ มีเจ้าถิ่นด้วยค่ะ เกือบโดนหัวไปละ นี่นะคะลำต้นมะม่วง ถ่ายมุมสูงให้ดูนะคะ กิ่งก้านแผ่ออกแบบนี้นะคะ เป็นพุ่มวงกลมใหญ่ๆนะคะ ถ่ายมุมสูงก็สวยไปอีกแบบนะคะ คลิปนี้ก็พามาชมต้นมะม่วงดอกมะม่วงกลางทุ่งนานะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ